สวัสดีค่ะลุงไก่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คนเมืองตากเนาะ ลุงไก่ครับ คนเมืองตากสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ
ค่ะ
มีนัดอีกแล้วนะครับ มีนัดอีกแล้วสปป.ลาวเนาะ
ค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมาก็ดีใจกับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ขึ้น
ก็แตกเนาะ
ค่ะขึ้นเหนือล่องใต้ใช่ไหม
มาแต่เหนือไม่ล่องใต้เลยพูดผิดเนาะ อ่ะ นี่นะครับ เมื่อวันที่ 20เนาะวันพุธนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนาะ
ค่ะ
ก็ ตัวแรกตัวเมื่อย ตัวออกกำลังเนาะก็มานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เบิ้ลเนาะลุงไก่บอกเบิ้ล22
ค่ะ
33นะครับก็แตกไปที่22นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน ที่ลุงไก่เจาะให้ก็ หลุดไปพลาดไปไม่เป็นไรนะครับเนาะ เอามาตามต่อวันนี้ครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่วันนี้เนาะวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ลุงไก่ลงไว้ให้ก่อนนะครับ แนวทางนะครับเด้อไม่เข้าไม่หลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ ไม่หลุดตลอดเนาะ
ค่ะ
สุดหลุดรอวันเข้าสุดเข้ารอวันหลุดนะครับ สุดที่กำลังเดินดีๆนะครับรอแต่จะหลุดอย่างเดียวนะครับเด้อ จับสมุดปากกาพร้อมๆกันครับ รถด่วนเนาะสปป.ลาวนะครับวันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้วันที่22สิงหา68นะครับ
ค่ะ
ข้ามโขงตามลาวตามข้างครับอีกสักวันแซ่บๆนัวๆนะครับ สูตร ลุงไก่เนาะสูตรคนเมืองตากนะครับ อ่ะชุดวินนะครับชุดวิน วันที่22สิงหาครับ วันพรุ่งนี้นะครับ มี5ตัวนะครับเด้อ ชุดวินวันนี้มี5ตัวครับ5 7 6 4 8นะครับ5 6 7 4 8นะครับ
จดไปพร้อมลุงไก่เลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ หรือเอาง่ายๆก็4 5 6 7 8เลยนะครับ
ค่ะ
ตัวหลักเด่นลุดวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับเด่น5หลุด5วิ่ง5นะครับ ตัวออกกำลังนะครับตัวออกกำลังเนาะ
ค่ะ
ตัวแล่นสายแล่นสายเมื่อย
ค่ะสายออกกำลังกาย
ครับสายออกกำลังกาย เด่น5ลูด5วิ่ง5ครับเบิ้ลนะครับเบิ้ลอีกแล้วนะครับ ตัวเดียว55ครับ
เบิ้ล55นะคะท่านผู้ชม
ครับที่ลุงไก่เจาะให้นะครับ54 56 57 67 68 78นะครับ
ค่ะ
6หางเนาะ
ค่ะ
อ่ะ นี่นะครับ รถด่วนสปป.ลาวนะครับวันที่ 22 สิงหา 68 ครับสุดคำนวณแนวทางคนเมืองตากครับชุดวิน
ค่ะ
ลุงไก่ให้ไว้นะครับ5ตัวนะครับ5 7 6 4 8ครับ5 7 6 4 8ตัวหลักเด่นรถวิ่งนะครับฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆเนาะเด่น5รูด5วิ่ง5นะครับ เบิ้ลนะครับเบิ้ลนะครับ5 5สำหรับ FC ที่ชอบเบิ้ลนะครับถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรเนาะ2ตัวลุงไก่จะให้5 4 5 6 5 7 6 7 6 8แล้วก็78ครับ
ค่ะ ทั้งหมด6คู่6ชุดนะคะท่านผู้ชม
ครับ ลุงไก่ไม่ได้เน้นที่ตัวเจาะนะครับลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินเนาะ
ค่ะ
ถ้าชุดวินชุดเต็มนี่จะได้ทั้งหมดนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ อยากถูก2ตัว3ตัว4ตัวเนาะอยู่ที่ชุดวินนะครับ ที่ลุงไก่จับให้ก็จับคร่าวๆนะครับเนาะอ่ะ
ค่ะ
สุดนะครับเด้อมีเข้าไม่หลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับสุดหลุดรอวันเข้าสุดเข้ารอวันที่จะหลุดอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ไม่มีสูตรไหนไม่มีอาจารย์ท่านใดนะครับไม่มีนักคำนวณท่านใดนะครับให้ถูกทุกงวดนะครับให้ถูกทุกวันเนาะไม่มีนะครับก็ต้องมีผิดมีพลาดนะครับ
ค่ะ
ครับก็ เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ของ ลุงไก่เนาะคนเมืองตากนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามเนาะ คนเมืองตากครับเฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากแอปแดง คนเมืองตาก Channel นะครับ
ค่ะ
ติดตามได้นะครับ FC ป้าโยก็ติดตามลุงไก่ด้วยก็ได้เนาะ
ค่ะ FC ประโยชน์ก็ติดตามน้องไก่ด้วยนะคะ
อ่ะแชร์ไปนะครับเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ลุงไก่นะครับคนเมืองตากเนาะเพจคนเมืองเฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากขอจบที่นี้นะครับเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์คนเมืองตากครับ1ไลค์1แชร์คือกำลังใจครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เฮงๆปังๆเด้อ